กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ กลับมากันต่อเนื่องเลยครับผมกับเทคนิคในการทำเพื่อปลดล็อกภารกิจประจำซีซั่น Battle Pass ซีซั่นที่ 7 หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยก็ได้แนะนำเทคนิคในการปลดล็อกของปืน Man O War ไปแล้ว คลิปในวันนี้เราก็มาต่อเนื่องกับ2 quest ที่เหลือกันดีกว่าผม ก็มาดูดีกว่าผมว่าอีก2 quest ที่เหลือเนี่ยเราต้องทำยังไงเพื่อปลดล็อกของรางวัลกันบ้าง มาเริ่มกันกับภารกิจแรกเลยผมกับช่วงเวลามันๆของรางวัลใหญ่สุดในภารกิจตัวนี้ผมก็จะเป็นตัวละครในระดับแรกตัวใหม่ฟรีไปเลย ก็มาดูกว่าวิธีการทำภารกิจอันนี้ต้องมีอะไรกันบ้างและเทคนิคการทำยังไง มาเริ่มกันกับ quest แรกครับผมใช้ Predator Missile เนี่ย 5 ครั้งในโหมด MP โดยเจ้า Predator Missile ตัวนี้ผมจะเป็นอุปกรณ์ Score Streak ที่แต้มเรียกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700 แต้ม โดยคำแนะนำในการตั้งค่าผมก็อย่าลืมเอา missile ตัวนี้เนี่ยใส่เข้ามาในการเตรียมอุปกรณ์ก่อนที่เราเนี่ยจะเล่นด้วยผม แล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติม และในส่วนของคำแนะนำเพิ่มเติมครับผม เราเนี่ยไม่ควรที่จะเอาอุปกรณ์อื่นที่มีค่าเรียกมากกว่าตัว Predator Missile ไปผม เพราะว่าจะทำให้แต้มในการเรียกซ้ำอีกครั้งหนึ่งหรือว่าใช้งานต่อเนื่องในรอบนั้นเนี่ยจากรอบนึงเนี่ยที่เราควรจะใช้งานได้สัก 2 ครั้งก็จะเหลือเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ควรเอาแต้มสูงสุดเนี่ยเป็นตัว Predator Missile และอีกอย่างหนึ่งที่ควรเอาไปด้วยผมก็คือตัว Care Package Airdrop เพราะว่าเวลาเรากดใช้งานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ drop Predator Missile ออกมาผมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถมีโอกาสที่จะประหยัดเวลาในการล่นลงไปได้ 1-2 รอบเลย และนี่สิ่งครับผมที่ค่อนข้างบังคับใช้เลยก็คือตัว perk สีฟ้าเนี่ยควรใช้เป็นตัวเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการเรียก Predator Missile ได้เร็วขึ้นจากตอนแรกต้องฆ่า 7 ตัว ก็จะเหลือเพียงแค่ฆ่าประมาณ 5-6 คนเท่านั้น ในส่วนของการใช้งานปืนเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าถนัดปืนไหนก็ใช้งานได้เต็มที่ไม่มีปัญหานะขอเพียงอย่างเดียวก็คือพยายามฆ่าให้ได้ประมาณสัก 5-6 คน โดยที่เราเนี่ยไม่ตายผมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถกด missile ได้ในแต่ละครั้ง อย่างน้อยๆการเล่นรอบนึงเนี่ยเราควรจะกดให้ได้สัก 1 ครั้งนะ โดยสำหรับในตัวด่านที่แนะนำครับผมแล้วก็โหมดเนี่ยผมแนะนำว่าโหมดไหนก็เล่นได้หมดไม่มีปัญหาขอเพียงแค่เงื่อนไขอย่างเดียวก็คือ ต้องฆ่าเพื่อเรียกกดใช้งานให้ได้ครับผมโดยเงื่อนไขของตัว quest เนี่ยไม่ได้บังคับว่าเวลากดแล้วต้องฆ่าคนได้ เพราะฉะนั้นเพียงแค่กดใช้งานแล้วก็ให้ missile เนี่ยหล่นถึงพื้นเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นการนับ 1 ครั้งต่อ1แต้มก็ให้ครบนะในตามจำนวนที่เขากำหนดเอาไว้ ต่อมาผมกับ quest ที่ 2 ยึดจุด 10 ครั้งในโหมดของ Hard Point โดยคราวนี้ผม quest บังคับเลยว่าต้องเป็นโหมด Hard Point เท่านั้นถึงจะสามารถนับแต้มได้ โดยวิธีการนับแต้มสกอร์ผมเราเนี่ยต้องเก็บให้ได้ 10 แต้มถึงจะเสร็จ quest นี้ โดย 1 แต้มในการทำภารกิจนี้เนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องยืนในวงจนครบเวลาผม กรณีสมมุติว่าผมเนี่ยยึดในพื้นที่ของ hardpoint เสร็จ แล้วก็รอจนกระทั่งเวลาหมด โดยก่อนเวลาหมดเนี่ยผมอยู่ในวง อันนี้เนี่ยก็ถือว่า 1.1 แต้ม หรือในกรณีที่เพื่อนเรายืนยึดจุดจนกระทั่งครบหมดเวลา อันนี้เนี่ยก็จะนับให้อีก 1 แต้มเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เวลานับถอยหลังเหลือ0แล้วในจุดนั้นเนี่ยศัตรูเนี่ยยึดอยู่เราก็จะไม่ได้แต้มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้โหมดนี้ได้คะแนนเนี่ยก็คือเราต้องยึดจุดจนกระทั่งเวลาหมดในแต่ละโซนพื้นที่ถึงจะขึ้นคะแนน โดยสำหรับในตัวด่านที่แนะนำเนี่ยพี่ลิงแนะนำว่าควรจะเป็นด่านที่อยู่ในขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาด่านที่มีพื้นที่ในขนาดเล็กเนี่ยเวลายึดจุดกันเนี่ยคือศัตรูจะโถมเข้ามาแล้วเปอร์เซ็นต์ในการที่จะยึดได้ตอนเวลาหมดพอดีเนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเลือกด่านที่อยู่ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ไปเลย จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการยึดจุดตรงนั้นได้ง่ายกว่าผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่พี่ลิงอยากจะแนะนำนะ แล้วเมื่อเราเนี่ยทำภารกิจเสร็จแล้วผมจะได้ปืน LK 24 ใน skin ระดับ Uncommon ครับผมก็เรียกว่าเป็นปืนที่เหมาะกับผู้เล่นสายฟรีในช่วงแรกมากนะเพราะว่าเป็นปืน1ใน3 top meta ในตอนนี้ ภารกิจที่ 3 ฆ่าผู้เล่น 10 คนด้วยการ Headshot ในโหมดของ MP เท่านั้น อันนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือโปรเนี่ย quest นี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ผม แต่เกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่และยังยิงไม่ค่อยแม่นเนี่ย อันนี้บอกเลยว่า quest นี้ก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวในระดับหนึ่งเลยนะ โดยคำแนะนำในการเล่นทำ quest นี้ผมด่านที่พี่ลิงแนะนำว่าเลือกยิงหัวง่ายที่สุด ก็น่าจะเป็นด่าน Kill House ผม โดยปืนที่เราจะเลือกใช้งานกันเนี่ยพี่ลิงก็แนะนำว่าปืนตระกูล AR น่าจะเป็นปืนที่ยิงหัวง่ายที่สุด แต่บางคนก็แล้วแต่ถนัดนะ บางคนอาจจะใช้ปืนอย่าง SMG หรือว่าปืนลูกซองก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบแต่ละคนไม่ได้ซีเรียส แต่พี่ลิงมองเลยว่า AR น่าจะอะไรยิงง่ายที่สุดในตอนนี้นะ โดยปืนที่แนะนำปืน AR จะมี 3 กระบอกครับผมก็เป็น HBR A3 KNCC และปืน LK24 3 กระบอกนี้เนี่ยสาย AR ค่อนข้างที่จะเล่นง่าย damage แรงแล้วก็ยิงง่ายนั่นเองนะเปอร์เซ็นต์ในการยิงหัวเนี่ยก็จะง่ายหน่อย โดยในการยิงหัวผมกระสุนนัดสุดท้ายจะต้องโดนหัวศัตรูเท่านั้นถึงจะสามารถนับเป็น1 kill ได้ผมก็คือต้องฆ่าด้วยการปิดท้ายด้วยการยิงหัวเท่านั้นนะถึงแม้ว่าจะยิงโดนหัวก็จริงแต่กระสุนนัดสุดท้ายไม่โดนหัวก็ไม่ถือว่านับใน quest นี้นะก็ต้องระวังนิดนึงครับผม โดยในการปรับแต่งปืนให้ยิงหัวง่ายๆผมก็จัดเป็นเซต basic พื้นฐานเลยผมที่เน้นความแม่นยำสุดๆไปเลย ก็จะมีกล้องใส่เป็น red dot ใส่เป็นตัวเพิ่มความเร็วในการเล็งใส่เป็นตัวลดแรงถีบแล้วก็ใส่เพิ่ม magazine เพิ่มโอกาสในการที่จะยิงต่อเนื่องแล้วก็โดนหัวง่ายขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเซตพื้นฐานในการเล่นอยู่แล้วเนาะ โดยของรางวัลใน quest นี้จะเป็นปืน Arctic .50 ซึ่งจะเป็นปืนในการทำภารกิจต่อไปด้วย quest ต่อมา quest ที่ 4 หลังจากที่ quest เมื่อกี้เนี่ยยิงหัวด้วยการไม่บังคับปืน แต่คราวนี้ผมเราจะบังคับปืนแล้วก็คือ บังคับว่าต้องใช้ปืน Arctic .50 โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่ติดอุปกรณ์ใดๆ ด้วยการฆ่าผู้เล่น 10 คนด้วยการยิงหัวเท่านั้น อันนี้เนี่ยเงื่อนไขชัดเจนเลยว่าต้องใช้ Arctic ที่ห้ามตกแต่งอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยผมก็คือเป็นตัวปืนเปล่าๆเลยนะ ถึงจะสามารถนับคะแนนได้ในภารกิจนี้ โดยคำแนะนำก่อนที่จะเริ่ม quest นะผม ในส่วนของตัวอุปกรณ์ระเบิดเสริมเนี่ยที่เป็นระเบิดรองเนี่ยก็แนะนำว่าควรเอาตัวไซโรบูมไปด้วยผม เพื่อทำการ slow ศัตรูเราจะได้ยิงหัวได้ง่ายหน่อย และในส่วน perk สีแดงผมอย่าลืมปรับเป็นตัวเพิ่มความเร็วในการเตรียมอุปกรณ์และก็การเล็งผมเพราะว่าปืน sniper เนี่ยยิ่งเราเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ช่วยเนี่ยคือแบบมันจะเล่นยากมากกว่าจะควักปืนซูมยิงได้เนี่ยมันช้ามากผมก็ต้องใช้ perk ตัวนี้เนี่ยช่วยเร็วนะ โดยความยากของ quest นี้ผมแน่นอนว่าใครที่ไม่ถนัดในการเล่น snipe เนี่ยก็จะค่อนข้างมีปัญหาผมและก็ snipe ที่ไม่แต่งของเนี่ยค่อนข้างเล่นยากมาก รวมถึงกับการใช้งานของปืน sniper เนี่ยที่ไม่ใส่กล้อง scope เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะยิงหัวให้ได้เนี่ยเราต้องหาด่านที่มีระยะในการยิงที่เหมาะสม และก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเล็งหัวได้ง่าย ด่านใกล้เกินไปก็เล็งยากจนเกินไป หรือด่านไกลเกินไปก็เล็งหัวยากจนเกินไปผมเพราะฉะนั้นด่านที่พี่ลิงแนะนำที่สุดก็จะเป็นด่าน Nuketown ด้วยเทคนิคการเล่นก็คือให้เราเนี่ยโยนระเบิด slow เนี่ยไปบริเวณที่ศัตรูเนี่ยจะเดินมาผมถ้าศัตรูเดินช้าเปอร์เซ็นต์ในการที่เราเนี่ยจะยิงโดนหัวได้ก็จะง่ายขึ้นตามไปด้วยผม แล้วก็ระยะของตัวด่านนี้เนี่ยผมถือว่าเวลาเราซูมแบบไม่ใช้กล้อง scope เนี่ยมันจะเล็งหัวได้ค่อนข้างง่ายกว่าด่านอื่นมากๆ แล้วก็ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่ปืน sniper เนี่ยเล่นง่ายอยู่แล้วเพราะว่ามีเส้นทางการยิงที่เป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่สามารถทำ quest ยิงหัวของปืน snipe โดยไม่ใส่ของง่ายที่สุดจากที่พี่ลิงเนี่ยทดสอบมาแล้วจากทุกด่านนะ โดยของเราใน quest นี้ผมก็จะเป็นตัวลายใหม่ของตัว Calling Card และ quest สุดท้าย quest ที่ 5 ฆ่าผู้เล่น 15 คนต่อเนื่องกันในโหมด MP โดยที่เราเนี่ยห้ามตายเลย โดยตัว quest ผมไม่มีเงื่อนไขในการที่เราเนี่ยต้องใช้ปืนฆ่าผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถทำ quest นี้จบง่ายขึ้นก็คือ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็น score streak ครับผมที่มีความสามารถในการฆ่า ก็ยกตัวอย่างเช่น Hunter Killer Drone หรือปืน Sentry Gun หรืออุปกรณ์ชิ้นใหม่กับตัว missile Cluster Strike แล้วก็เป็นพวกฮอเล็กหรือฮอใหญ่ อุปกรณ์เหล่านี้จะถือว่านับแต้ม kill ด้วยเหมือนกัน ก็คือเราสามารถที่จะฆ่าผู้เล่นได้ง่ายๆ โดยที่เราเนี่ยลดโอกาสในการตายนั่นเองนะก็อย่าลืมจัดอุปกรณ์พวกนี้ในการเตรียมตัวลงไปบวก และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะใช้อุปกรณ์ score streak เยอะๆเนี่ยก็แนะนำว่าตัว perk สีฟ้าที่เพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูเนี่ยก็จำเป็นมากๆเลยนะ โดยในการทำภารกิจอันนี้เนี่ยไม่ตายตัวผมเล่นโหมดไหนก็ได้ จะเป็น team deathmatch ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราสามารถฆ่าผู้เล่น 15 คนทันก่อนที่จะครบ หรือถ้าเกิดว่าเอาชัวร์ๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นโหมด ABC ก็ได้เหมือนกันผมอันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดแต่ถ้าเกิดโดยรวมพี่ลิงว่า team deathmatch น่าจะง่ายกว่า ABC นิดนึงนะ ในการเล่นเนี่ยเอาจริงๆพี่เล้งแนะนำว่าปืนอะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครที่ถนัดปืน AR ก็แนะนำว่าควรจะเล่นด่านที่มีจุดแคมป์สักนิดนึงครับผม ก็อย่างเช่นด่านนี้เนี่ยก็จะมีตรงบริเวณที่เป็นบ้านตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแคมป์แล้วก็สามารถยืนตรงนี้ แล้วก็ยิงยาวๆเพื่อเก็บแต้มเก็บเรียกสกอร์พอเรามีสกอร์ถึงระดับหนึ่งแล้วก็เรียกอุปกรณ์ score streak มาช่วยใช้งานผมก็อย่างเช่นตั้งป้อมปืน ตั้งระเบิด ตั้งฮอ ตั้งโดรนต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถ kill ครบ 15 คนโดยที่เราเนี่ยไม่ตายเลย หรือกับว่าใครที่ถนัดในการเล่น sniper ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเล่นด่านที่เป็น sniper แล้วก็เน้นการเล่นสายซุ่มแอบยิง แล้วก็ปั๊ม score streak ฆ่าศัตรูแบบเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นวิธีในการปั๊มทำภารกิจที่ง่ายที่สุดเลยนะ บางคนอาจจะหัวร้อนนิดนึงครับผมในการทำ quest นี้แต่พี่ลิงโดยรวมแล้วว่า quest มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ผมแต่ต้องใช้เวลาในการทำนิดนึง โดยคำแนะนำอีกนิดนึงก็คือถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาว่าเจอปุ๊บเจอแต่คนเก่งๆ มากๆ แล้วทำไม่ได้สักทีเนี่ยพี่ลิงก็แนะนำว่าลองเล่นในช่วงเวลาที่คนอยู่น้อยๆผมก็อาจจะเป็นสักช่วงเช้าๆ อย่างเช่น6โมงเช้าอะไรพวกนี้เนี่ยที่คนน้อย เวลาเราเล่นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะเจอ bot เนี่ยก็จะสูงครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถจบ quest นี้ได้เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ไหวจริงๆนะ ใน quest สุดท้ายนี้ผมก็แนะนำว่าสู้ๆครับผมมันไม่ยากจนเกินไปนะขอเพียงแค่เราเนี่ยต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ แล้วเมื่อเราทำ quest นี้จบแล้วผมก็จะเป็นการการันตีว่าได้ตัวละครในระดับ rare เนี่ยฟรีไปเลย ก็ใครอยากได้ตัวละครตัวนี้ก็ต้องทำ quest มหาโหดนี้สักนิดหนึ่งนะ มาดูกันกับภารกิจที่เหลืออีกภารกิจหนึ่งผมกับภารกิจยิงจัดหนัก ของรางวัลใหญ่ที่สุดในคราวนี้ผมก็จะเป็นตัว Calling Card ลายใหม่อีกเหมือนกัน มาเริ่มกันกับภารกิจแรกผมกับฆ่าผู้เล่น 10 คนด้วยปืนสาย LMG โดยปืนสาย LMG ที่ดีที่สุดณตอนนี้ผมก็คือปืน RPD ที่มีความแม่นยำในการยิงเนี่ยสูงที่สุด damage ถือว่าโอเค แล้วก็เล่นง่ายคุมง่าย ผมก็แนะนำว่าเป็นปืนที่ใช้งานได้ดีที่สุดในตอนนี้นะสำหรับสาย LMG ในเรื่องของการจัดปืนนะผมก็ใส่กล้องเป็น red dot ใส่เป็นตัวลดแรงถีบใส่เป็นตัวเพิ่มความเร็วในการเล็ง แล้วก็ใส่เป็นตัวลดเวลาในการ reload กระสุนเซตนี้เนี่ยก็ง่ายที่สุดในการเล่นเลยนะ โดยสำหรับด่านที่จะเล่นเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นด่าน Kill House แล้วกันผมเพราะว่ามันยิงแป๊บเดียวเนี่ยก็ครบ 10 คนแล้วนะ แถมในจุดนี้เนี่ยมันก็จะมีจุดที่ปืนสามารถที่จะแอบยิงได้ฟรีๆ โดยศัตรูเนี่ยมองเห็นตัวเราค่อนข้างยากผมก็จะเป็นตำแหน่งนี้ของในแต่ละฝั่ง ด้วยกับตัวปืนที่มีกระสุนเยอะแล้วก็แรงดีดน้อยไม่มากคุมง่ายทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บ stack kill ได้แบบรัวๆเล่นตาเดียวเนี่ยก็ครบ 10 kill ได้แบบง่ายๆ ต่อมากับ quest ที่ 2 เล่นในโหมด Frontline 3 แมตช์อันนี้เนี่ยตัว quest บังคับแล้วว่าเราต้องเล่นในโหมด Frontline ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมปรับโหมดนี้ก่อนเริ่มเล่น โดยโหมดเอาจริงๆ ถ้าเกิดไม่ซีเรียสเนี่ยเล่นด่านอะไรก็ได้ผมไม่มีปัญหานะ แต่เกิดว่าให้พี่ลิงแนะนำเนี่ยก็ควรจะเป็นด่านขนาดเล็กครับผม เพราะว่าด่านขนาดเล็กเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเจอกันง่าย kill กันแป๊บเดียวเนี่ยก็จบด่านแล้วผมก็เล่นทั้งหมด 3 รอบเล่นแบบชิวๆแบบสบายๆเลยนะ แต่หลักๆของ quest เนี่ยมีอย่างหนึ่งก็คือเงื่อนไขในการได้แต้มเนี่ยเราต้องชนะด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นต้องเล่นให้ชนะด้วยนะ และ quest สุดท้ายผมฆ่าผู้เล่น 10 คนด้วย Operator Skill War Machine ในส่วนของ Operator Skill War Machine นะผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ ก็อย่าลืมปรับให้เป็นตัวนี้ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปเล่น โดยสำหรับเงื่อนไขในการทำภารกิจของผมก็คือต้องใช้ปืน War Machine อันนี้เนี่ยฆ่าผู้เล่นในระหว่างการยิงครับผม ก็คือต้องใช้ปืนนี้ฆ่า 10 คนก็เป็นการจบ quest นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเทคนิคในการทำภารกิจของ Battle Pass ในซีซั่นที่ 7 ในเฟสที่ 1 ทำไมถึงบอกว่าเป็นเฟสที่ 1 ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเคยดูภาพก่อนหน้านู้นนะผม ในตัวภาพเนี่ยจะมีปืน M4 ปืน Man O War และปืน HVK สังเกตดีๆว่าตอนนี้เนี่ยมีอย่างหนึ่งที่มาแล้วผมก็คือ Man O War เพราะฉะนั้นปืน M4 กับ HVK เนี่ยที่กำลังยังจะมาในเร็วนี้เนี่ยก็จะเป็นปืนในส่วนของเฟส quest ที่ 2 โดยเฟสของ quest ที่ 2 ผมถ้าเกิดให้พี่ลิงมาเนี่ยก็จะมาประมาณสักช่วงกลางซีซั่นก็ประมาณวันที่ 26 27 กว่าๆน่าจะเตรียมมาเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อดใจรอกันนิดนึงสำหรับคนที่อยากได้ปืน HVK เนาะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ